เอาไปซะแล้ว <laughs> เรียบร้อยไอ้น้อง ไปหนึ่งตัวไอ้น้อง ไปสองตัวไอ้น้องเอาไปซะแล้วเพื่อนกู นึกว่าออกมาเฮีย แป๊บแป๊บก็แป๊บมา ไปน้อง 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 เรียบร้อยพี่ ไปเลยคนแรก ไปเลยสอง เรียบร้อยน้อง อืม อ้าว โอ้โห อะไรเหี้ยไอ้เหี้ย ไปเลยสองไอ้น้อง เออกูก็ไปเลยไอ้เหี้ย วิ่งไล่แล้วครับรอยเหี้ยแล้ว <coughs> อืม โอ้ได้ด้วยไอ้เหี้ย ไม่ได้ วางรั้วไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้โหมันไอ้สัสมัน ไปน้อง น่าเรียบร้อยน้อง ไป ไป โอ้ เกือบ เกือบ มีคนเหล็กบอก โหเต็มเลยด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมาเต็มแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยมุมดี มุมดีน้องไอ้น้องไอ้น้อง อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ยระเบิด ไอ้เชี่ยนี่4 รอบแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เชี่ยยิงขนาดนี้ยังไม่ตาย ไปซะแล้ว ไม่ได้เรื่องสูตรกูสูตรส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เหี้ยตายเละเทะเลยกู สูตรมั่วไอ้เหี้ย